สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามช่องวันดีๆนะคะ วันนี้แอดมินมีสาระความรู้เกี่ยวกับ การไหว้บอกกล่าวท่านเจ้าที่นะคะ เพื่อนๆเคยเป็นไหมคะว่ารู้สึกว่า ทำไมชีวิต เหมือนติดติดขัดขัดๆไม่ราบรื่น เหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีทำมาหากินก็ เหมือน ติดติดขัดขัดๆค้าขายก็เหมือนจะได้ก็ไม่ได้นะคะ มีรายจ่ายตลอด พอดีว่าน้องสาวแอดนะคะเขารู้สึกแบบนั้น คือปกติที่บ้านแอดแอดจะเป็นคนไหว้เจ้าที่แต่ เขาก็ไม่ค่อยได้สนใจนะคะ ชีวิตเราก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ มีปัญหาอะไรก็แก้ไขได้ เวลาแอดมีปัญหาแอดก็จะมา จุดธูปบอกกล่าวท่านเจ้าที่ให้ท่านช่วย ก็ ปัญหาก็คลี่คลายได้ดีนะคะ พอดีน้องสาวแอดรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะคะ เขาก็เลยอยากไหว้แอดก็เลย พาเขามาไหว้นะคะ ก็เตรียมสำรับ ของหวานขนมหวาน น้ำแดง น้ำเปล่า ธรรมดานะคะ ก็ธูปเก้าดอกก็ วางสำรับหันหน้าเข้าหาตัวบ้านแล้วก็จุดธูปเก้าดอกก็ ตั้งนะโมสามจบนะคะ แล้วก็กล่าวว่า อิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีคงคา พระภูมิเทวานะมามิหัง สามจบเหมือนกันนะคะ แล้วก็กล่าวว่า ข้าแต่ท่านเจ้าที่เจ้าทางที่ข้าพเจ้า ได้อาศัยอยู่ณที่แห่งนี้ ขอท่านเจ้าที่เจ้าทางช่วยปกปักรักษาคุ้มครองข้าพเจ้าและครอบครัว จากสิ่งไม่ดี จากสิ่งที่มองไม่เห็นให้ อยู่เย็นเป็นสุข ขอให้ท่านขจัดปัดเป่าปัญหาต่างๆออกไปจากตัวข้าพเจ้าและครอบครัว ขอให้ท่านเจ้าที่เจ้าทางช่วยเหลือเกื้อกูลให้ครอบครัวและตัวข้าพเจ้าเอง ให้อยู่บ้านหลังนี้ด้วยความ สุข ความเจริญ ความร่มเย็น ค้าขายร่ำรวย มีเงินมีทองไหลมาเทมา มีกินมีใช้ตลอด มีโชคมีลาภหมดทุกข์ หมดโศก หมดหนี้หมดสินด้วยเถิด จะทำการสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จราบรื่น ดังหวังทุกประการ สาธุ สาธุ สาธุนะคะ ก็ปักธูปลงไปนะคะ ก็ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่รู้สึก อย่างที่แอดกล่าวมานะคะ ก็ลองไหว้ท่านเจ้าที่เหมือนที่แอด ทำตอนนี้นะคะ ก็ไม่ต้องไหว้เยอะนะคะ ไหว้ขนมหวานของหวาน เล็กๆน้อยๆนะคะ เอาไว้เรามีเงินหรือว่าเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ สงกรานต์เราค่อยไหว้แบบ เต็มชุดนะคะ ส่วนของไหว้นะคะที่เราไหว้ท่านเจ้าที่เราสามารถนำมา กินเพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลกับชีวิตเราได้นะคะ เพราะว่าท่านเจ้าที่เจ้าทาง ท่านเป็นพระภูมิเจ้าที่นะคะ ท่านก็ เหมือนรุกขเทวดาที่ปกป้องคุ้มครอง บ้านเรือนของเรานะคะ ก็เราก็สามารถนำของถวายนะคะ มาทานได้หรือเอาไปแจกจ่ายเพื่อนบ้านก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ผ่านมาเห็น แล้วก็ไม่มีศาลที่บ้านก็คิดว่าไม่รู้จะว่ายังไงก็ลองเอาวิธีนี้ไปทำตามดูได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ